โหเจ้า ข้าวเจ้าสบายเลยนะ ออนเซ็นเหรอครับ คือกะละมังนั้นน่ะ เขากินน้ำกันอยู่นะครับ เจ้าครับ ข้าวเจ้า ออนเซ็นเหรอครับ เจ้าครับ มีความฟินนะครับ อือหืออ๋อโอเค กินด้วย โอเค นอนด้วยกินด้วย มีความสุขครับ พี่โชคครับไปรอแป๊บหนึ่งให้พี่เจ้าออนเซ็นก่อน โอ้โอเค เป็นหมาขนเหี้ยน แต่ว่าขี้ร้อนชอบเล่นน้ำพี่ข้าวเจ้า อ่ะน้องก็ไปกินโอเคโอเคโอเคไปพี่ออกพี่แช่เสร็จแล้ว อร่อยเนาะมีความเข้มข้น ให้พี่เขานอนก่อน ให้พี่มีตังก็ไปกินอ่ะคือนากะละมังเนี่ย เราน้ำเอาไว้ให้น้องกินแต่ว่าก็ไปแช่ก็ไม่เป็นไรกินไปไม่มีปัญหาหรอก กินไปแช่ไปกะละมังเดียวได้ มีความเข้มข้นนะครับดูเสือจะหิวน้ำมาก อร่อยมากอ่ะกินอร่อยครับ พี่ข้าวเจ้าเขาเติมวิตามินให้เราลูก โอ้มีความอร่อยสุดๆ ดูกินไม่หยุดเลย อร่อยมาก ออนเซ็นพี่ข้าวเจ้าเขาเรายังไม่หยุดกิน สงสัยหิวน้ำมาก จริงๆแล้วเรามีกะละมังหลายกะละมังนะคะ แต่น้องชอบกินกะละมังนี้กัน เพราะมันเข้มข้น เข้มข้นเหรอคะพี่ตังอ๋อชอบกินกะละมังนี้กะละมังอื่นไม่กินใช่ไหมครับ พี่มีตังอร่อยไหมครับเราแม่คุยด้วยพี่มีตังชอบจะหลับอยู่ตลอดเวลาเลยพากันกินกะละมังออนเซ็น เห็นไหมทุกตัวจะชอบมากินกะละมังนี้ เพราะว่ามันอร่อยมันเข้มข้นจะมีความแบบว่ากลมกลืน ค่ะค่ะโอเคโอเคพี่เจ้าพี่เจ้า เจ้าครับพระเจ้า เติมวิตามินให้พี่น้องกันใช่ไหมมากินข้าวกันลูกโอเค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 กินข้าวกันค่ะมีนางหิวข้าวโอเคโอเคครับกินข้าวกันลูกแป๊บนึงแม่ขอถ่ายคลิปวิดีโอหน่อย ความน่ารักของพวกเรา โอเคโอเคโชคอ่ะโชคว่าไง โชค alert มากต้องล่าม ไม่งั้นเดี๋ยวพังหมดเลย ค่ะก็ปล่อยน้องเวลาเข้ามาก็จะเดี๋ยวจะปล่อยน้อง <coughs> คือจะอยู่กับน้องคือให้อยู่ในสายตาของเรา เดี๋ยวพวกขี้มงขี้หมาอะไรก็จะเคลียร์ตอนนี้เรายังไม่มีทุนในการ <laughs> ปูพื้นนะคะ ตอนนี้ก็ให้น้องอยู่อย่างนี้ก่อนก็อย่างว่านะก็ง่ายๆนะเลี้ยงกันแบบง่ายๆสบายๆแต่เราดูแลดีทุกตัว น้องก็จะ alert มาก คือเราจะต้อง เข้ามาให้อาหารเราก็จะปลดโซ่เคลียร์ คืนโซ่ให้เขา แล้วก็เอาออกจากคอ คือจะปล่อยเขาทุกวันค่ะ แต่ที่ล่ามเนี่ย กรณีที่เราออกจากคอกไป สูดยากันยุงให้ด้วย ขวดขวดเกละเกละนี่คือยากันยุงให้น้องนะคะ น้องเป็นจรนะคะ มาสภาพแบบแย่กันทุกตัว แต่เราก็ดูแลดีเท่าที่เราที่สุดที่เราสามารถดูแลได้ แม้ขวดยากันยุงนะคือขวดยากันยุงนะคะ จุดให้น้อง แต่ตอนนี้เขา alert มากเขาเป็นตัวเมียนะ แต่เขามีความแบบ alert มาก ดูดิดูดูดูเนี่ยมันสุดๆอะเนาะโชคนะเนาะใช่ไหมสุดๆใช่ไหมอ่ะถ้าจริงๆตัวเนี้ยถ้าเขาได้ฝึกนะ เขาจะมีความเรียนรู้ได้เร็วมาก คิดนะ จากที่การเลี้ยงหมามา เราขอจะไม่รับ ไม่ต้องมีใครมา inbox หรือบอกตรงนั้นตรงนี้ให้เรานะคะ ไม่นะคะ คุยเรื่องอื่นได้ แต่ถ้าใครแนะนำนู่นนี่นั่น ไม่ต้องมาแนะนำนะคะ พอแล้วกำลังของเรามันหมดแล้ว 23 ตัวนี้ก็สุดแล้วเหนื่อยแล้ว และอีกอย่างคือเราใช้ทุนเราเองเราไม่ได้รับบริจาคนะคะ ไม่ได้ขอเงินใครมาเลี้ยงหรือยังไงนะเราก็ดูแลของเราตามความสามารถของเรานี่แหละเนาะพี่โชคเนาะใช่ไหมคะดูสิคะเขามีความแบบเรียนรู้ได้เร็วมาก alert มาก ต้องใช้โซ่ใหญ่ โซ่เล็กไม่ได้ เชือกปลอกคอก็ไม่ได้ แต่หลวมนะคะ หลวมในนั้นน่ะหลวม หลวม มันไม่ได้รัดแน่นปลอกคอ บางคนบอกว่า เอ๊ะถามถึงน้องตัวนี้ค่ะ ไม่มีปัญหาแล้วเราดูแลดีทุกตัวบอกเลย ดีเท่าที่เราสามารถดูแลได้ เพราะตัวนี้เวลากินข้าวเขาจะมีวิตามินเสริมด้วย เพราะว่า ไม่งั้น เขาก็จะไม่น่าจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ขนาดนี้ จ้าจ้าจ้าเพราะเวลาถ้าเกิดป่วยมาเนี่ย เราจะเหนื่อยไง แล้วเราก็ไม่ค่อย คือพอป่วยมาพร้อม ๆ กันเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันสูง ดังนั้นเวลาเรากินข้าว เขาก็จะมีวิตามินให้เด็กๆได้กินด้วย อย่างน้อยเขาก็ได้กินวิตามินบำรุงร่างกาย เวลามันอาจจะไม่ค่อยได้ป่วย เออเขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้ป่วยแรงหรือชะลอความป่วย เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ป่วยรุนแรงหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ให้เขากินวิตามินเสริมเหมือนคนนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีน้องอยู่ข้างนอกอีก พี่ข้าวซอย พี่ข้าวซอยอ่ะนะอ้วนตึกเลยเห็นไหม <laughs> มาแบบกล่องมากตอนนี้ก็อ้วนมาอยากกินข้าวกันลูก